สวัสดีครับพบกับผม Phatthara My Game ครับ กับเกม Call of Duty โฟร์ Online ครับผม ก็เป็นภาคแรกนะครับผม เป็น Modern Warfare หนึ่งนั่นเองครับผม ก็ผมก็หายไปนานนะครับฮาร์ดดิสก์มันเจ๊งนั่นเองครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์กู้ข้อมูลเลยนะครับ ราคา สิบห้าเค นะครับ กู้ข้อมูลแพงมากๆ ตอนนี้ก็อัดคลิปด้วยการเอาฮาร์ดดิสก์เก่าๆมาทำเป็น backup นะครับ พร้อมกับ เอส เอส ดี ตัวใหม่เป็น Master นะครับ ยศมันหายนะครับ ทุกครั้งที่เราลง Windows ใหม่ยศมันจะหายนะครับ ไม่เป็นไรครับ ห้องนี้เราเล่นกันแป๊บเดียวยศขึ้นครับ โอ้ยโดนระเบิด เวลสี่สิบจะได้เคมอ โอ้โห วันนี้คนเล่นเต็มห้องเลย เนี่ย ping ผมร้อยเดียวเอง นี่ขนาดเน็ตผมโคตรกากนะ ผมจะบอก
Enemy U A V is airborne. Friendly airstrike on the way.
แน่เวลขึ้นเลย
We've taken the lead. Friendly chopper on the way.
โอ้ย จะอะไรกันนักหนา
We've taken the lead. Our U A V is online. U A V recon standing by. Enemy U A V is airborne. Our U A V is online.
ตัดเล็กตัดน้อย
Our U A V is online.
เดี๋ยวขอปรับ ปรับนิดนึง ปรับนิดนึง ผม ผมไม่ถนัด
Our U A V is online. Friendly chopper on the way. Our U A V is online. Enemy U A V
อ่า จะมายิง จะมายิง
Enemy U A V is airborne. Friendly
ฆ่าเจ็ดตัวมันจะได้เฮลิคอปเตอร์นะครับ โอ้เสียงเกมมันโคตรระห่ำเลยฮะ อ่าวันนี้ผม ping ร้อยกว่า นี่ผมฆ่าตัวเดียวผมได้ chopper นะ
Enemy U A V is airborne. Friendly airstrike on the way. Friendly chopper on the way.
ได้แล้วไม่อยู่แล้ว เสียงเกมมันดังไป
Helicopter support standing by.
โอ้โหมีคนใช้อยู่อ่ะ เพื่อนเราใช้อยู่เราจะใช้ไม่ได้ วันนี้เขาเล่นกันเต็มห้องเลยนะเนี่ยเนี่ยสิบสิบหกคนสิบหก สิบสิบหกสิบหกก็เท่ากับสามสิบสอง สิบหกสองสามสิบสอง ไม่กระตุกเลยนะเซิร์ฟไทยนะครับเนี่ยเซิร์ฟไทย ไม่เซิร์ฟไทยนะมันใกล้บ้านมา ping มันแค่เก้าเก้า เน็ตผมโคตรกากยังเล่นได้เลย มาเล่นกับการ์ดจอใหม่ด้วยเก้าหกศูนย์ ทำไมผมเรียกฮอไม่ได้ถ้าเราฆ่าอีกคนหรือสองคนเราจะได้อ่า nuke นะเขา config เกมไว้แบบนั้น โอ้มีปืนเพียบเลย ไม่ไปอ่ะนอนเฝ้าตรงนี้แหละ อยากได้ฮออยากได้ฮอ ปืนนี่มันเป็นปืนเจาะเกราะนะครับเวลายิงแล้วมันทะลุ ไปโดนอีกตัวหนึ่งได้ แน่แน่แน่ โอ้โหเวลกระจายบอกเลย ไม่เป็นไรมีปืน เอ็ม อยู่ อ่าไปไหนล่ะ นี่ผมยังไม่ นี่ผมยังไม่ตายผมแอบ ผมเนียนผมเนียน chopper เรายิงได้ เดี๋ยวได้ claymore ก่อน มีคนบ่นนะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้
Friendly chopper on the way.
โอ้โหโอ้โห มันเห็นเราไม่ได้แล้วมันยิงกาดเลย นอนไว้ นอนไว้ แม่ผมได้อีกแล้ว ทำไมผมใช้ไม่ได้ มันจะ Predator อ๋อ ใช้ Predator ไม่ได้ ไม่ใช้ Predator ไม่ได้ อ่า ผมได้ Predator แล้ว
Our U A V is online. Enemy U A V is airborne.
อุ้ย ใครไม่รู้ตาย <laughs> โหดร้ายเหลือเกิน โคตรมันเลยนะเกมเนี้ย นี่ถ้าได้ remaster มานะ ผมว่าภาพจะสวยกว่านี้เยอะเลย
Our U A V is
ประเด็นคือเขาจะทำระบบให้มันเล่นได้แบบนี้เปล่า อันนี้มันมัน add เซิร์ฟเวอร์ผ่าน ไอ พี เท่านั้นเองครับ มันใช้ปุ๊บมันเล่นได้เลยง่าย chopper ผมคงพังมาแล้วล่ะ
Friendly airstrike on the way. Friendly chopper on the way. Enemy U A V is airborne.
โอ้ย โดนยิง โดนยิง
Enemy U A V is airborne. Friendly airstrike on the way.
เนียนเนียน ผม ผมเนียน ไม่ไหวแล้วกระสุนผมหมดแล้ว อยู่สามสิบแล้วจะสี่สิบแล้ว เอ เค ทอง เอ เค ทอง โอ้ย มายิงข้างหลัง โอ้ย ตายจนได้ เวรกรรม ทีนี้เราไปดูว่าเราปลดปืนอะไรบ้าง แหม ปืนสต็อกแรกมา ตายก่อน นะ ถ้าเราเล่นปืนจาก custom นะครับ ปืนมันจะปลด ปลด ปลดล็อกด้วย ถ้าเราไม่ได้เล่นปืนจาก custom มันจะไม่ปลดล็อกปืน ปลดล็อกพวกอะไรก็เป็น กล่อง กล่อง grenade อะไรอย่างเงี้ย ลายปืน
Enemy U A V is airborne. Enemy U A V is airborne. Changing mag. Our U A V is online. Enemy helicopter inbound.
ต้องออกไปปรับ ไปปรับปืน เอื้อ sniper ดิ้นเลย ดักแดดดิ้น อุ้ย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 มีดปาดไม่ตาย
Airstrike on the way.
<laughs> มีดปาดไม่ตายแหละ ออกไป ออกไปปรับปืนก่อนครับ นี่ไงปืน อันนี้คือช่องปืนเรา มีห้าช่อง นี่ช่องหนึ่งเราจะเอาปืนอะไร เราชอบเล่นปืนอะไรแล้วก็ ใส่ไปนะครับ แพ็กนี้เราใส่เคมอไปแล้ว เอาเผื่อใคร แล้วก็บล็อกเรดาร์ ส่วนอันข้างหลังนี่เราใช้อะไรดีอะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน อันนี้มันจะเหมือนกับวิ่งอะครับ อันนี้ยิงโดยไม่ต้องซูม มันจะทำให้เป้าไม่ค่อยส่าย อันนี้ใช้ไม่ได้นะ ไอ ห้องนี้เขาไม่ให้ใช้ ระเบิดหล่นก็ใช้ไม่ได้ห้องนี้ เอาอันนี้ไปก็แล้วกันครับ เอ็ม เก้า เอา เอ็ม เก้า ใส่เก็บเสียง อันที่สองเราจะใช้ เอ็ม พี ห้า เอ็ม เก้า ใส่เก็บเสียง พร้อมด้วย อ่า เราจะเคมอปักปัก ยู เอ วี เหมือนเดิม ยิงเอาเป้าสายไปแล้วกัน สามใช้ปืนนี้แหละ ปืนนี้ดีสุดแล้ว ส่วนอันนี้ก็ เป็นบาเลต้าเหมือนกัน อันนี้เอา อาร์ พี จี ไปครับ Sonic Boom เพิ่มพลังระเบิดและ damage ส่วนอันนี้เอา นี่แล้วกัน อันนี้อันที่สี่เป็นลูกซอง มันก็ไม่ค่อยไม่เชิงจะค่อยได้ใช้อะ แต่ก็เอาไปก็ได้ อาร์ พี จี Sonic บูม อันนี้ เปลี่ยนเป้าที่สี่ใหม่ ที่สามไม่เอา อาร์ พี จี เอา เคมอ บล็อกเรดาร์ ห้าต้อง sniper อยู่แล้ว อาร์ เจ็ดร้อย จะยิงแรงหน่อย เคมอ บล็อกเรดาร์เหมือนกัน อันนี้เอา อันนี้ไปกด shift ได้นานขึ้น อันนี้ใช้ อันนี้ปืนโปรดผมเลย แต่มันยิง เวลามันคู่กับ sniper มันยิงดีครับ เวลาคู่กับอย่างอื่นมันยิงไม่ค่อยดี ไปจอยเซิร์ฟเวอร์ต่อ เก็บเวลกันต่อไป ทีเขาจบด่านกันหรือยัง รอรอ มันครับห้องนี้เล่นกันทั้งวันอ่ะผมบอกเลย ห้องน่าจะเต็ม สามสิบสองใช่ไหม สามสิบสาม น่าจะเต็มเต็มสี่สิบได้
Time's almost up.
เจอ sniper เนี่ย
Let's do this, Marines. Enemy U A V is airborne.
เราก็หาขโมยปืนเพื่อน
Our U A V is online. Enemy U A V is airborne.
เสร็จแล้วก็ปักเคมอ วิ่งมาแล้วเดี๋ยวรู้เลย
Enemy helicopter inbound. Our U A V is online.
อ้าว
Hoorah! Mission accomplished.
ชนะซะงั้น อ่าเอาเป็นว่าผมตัดคลิปเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยผม เดี๋ยวผมอัดให้ใหม่ รู้เขาเลือกด่านอะไรกัน เอาที่สบายใจพวกเขาแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนครับ ผมลองเทสคลิปก่อนไม่รู้ว่าเสียงกับคำพูดมันชัดไหมครับผม ก็สวัสดีครับ